ภาคเหนือ
ปีมาช่วงอู้จากันเจ้าผู้ชมยังติดเกินบอกกันไปว่าวันนี้เราจะได้มาอู้ถึงเกี่ยวกับสโมสรไลออนสากล วันนี้หนึ่งท่านจะได้มาอู้จากับเฮาถึงรายละเอียดและก็ภารกิจกิจกรรมต่างๆ ตีได้ย่าฮือกับชุมชนได้ย่าฮือกับหมู่เฮานะเจ้าต้อนรับเลยเจ้าหนึ่งท่านทางด้านของท่านไลออนวิสุทธิ์นิมมากุลวิรัตเจ้าผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ A หนึ่ง เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้า
คุณหทัยชนก คุณจุลีรัตน์ครับ
เจ้ายินดีต้อนรับสู่เจ้านิติภาคเหนือโตยนะ
เจ้า
ครับ
เจ้า วันนี้ก็จะได้มาอู้จากัน มาทำความรู้จักกัน
ครับ
ฮือนักขึ้นเพราะบางคนบอกได้ยินกะจื้อ แต่บอกฮู้ว่าเปิ้นมีภารกิจหรือว่าเปิ้นยะอะหยังกันพ่องถ้าอู้ถึงสโมสรไลออนสากล
ครับ ครับ
ในภาพรวมกว้างๆเป็นองค์องค์กรเกี่ยวกับอะหยังจะได้เจ้า
ครับ สโมสรไลออนสากลเนี่ยนะครับ เป็นองค์กรการกุศลนานาชาติ
อืม
นะครับ เพื่อมนุษยธรรม
เจ้า
อืม
ให้บริการโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ
อ
เจ้า
ครับ
ืม
เราเป็นเออองค์กรสโมสรไลออนส์ก่อกำเนิดมาครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
เจ้า
เจ้า
เมื่อ หนึ่งร้อยห้า ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โอ้เป็นร้อยปีละ
โอ้เมินแล้วเหมือนกันนะเจ้า
เป็นศตวรรษแล้วครับ
โอ้
<laughs> ครับ แล้วก็ได้กระจายไปทั่วโลกนะครับ ในสองร้อยสิบ
เจ้า
ประเทศอาณาเขตทั่วโลกนะครับ
อืม
เป็นจะมีสโมสรไลออนส์อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ในการให้บริการชุมชน
เจ้า
ครับ
อ๋อ แล้วสโมสรไลออนนี่คือมาประเทศไทยบ้านเฮานี่ปีไหนละคะ
ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ
โอ
โอ
หกสิบ้ห้า
้
ปีแล้วครับ
โอ
สโมสรแห่ง้แรกของประเทศไทยก็คือสโมสรไลออนส์แห่งกรุงเทพโฮสในพระบรมราชูปถัมภ์นะ
อื
โอ
ครับ
ม
ซึ่งได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
้
รับไว้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
เจ้า
ครับ
เจ้าโอ้
หกสิบกว่าปี
หกสิบห้า ปีครับ
โห
ถ้าเทียบกับคนก็บางบางคนเปิดก็ต้องพักละ <laughs> เกษีย
โอ้กำลัง
<laughs> แม่เกษียณแล้ว
ณเกษียณละแต่
กำลังเป็นหนุ่มใหญ่ครับ
อ๋อ
โอ
สำหรับองค์กรไลออน้ส์
แต่สำหรับองค์กรไลออนเองเนี่ยบอกว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับอายุ
<laughs> ครับ
อ่าเฮาพร้อมตีตีจะทำงานเพื่อเพื่อชุมชน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดอยู่แล้วเราพูดถึงเปิ่นจัดเปิ่นเริ่มต้นมาตีสหรัฐอเมริกาเข้ามาในบ้านเฮาปี
ครับ ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยสอง
ครับ
ตอนนั้นตีเฮามาก่อตั้ง
ครับ
เฮาเฮาเฮาตั้งอกตั้งใจวัตถุประสงค์ที่เฮาตั้งเป็นสโมสรไลออนขึ้นมานี่เพื่ออะไรอย่างเจ้า
ครับ วัตถุประสงค์ของ Lions เลยก็คือต้องการให้บริการชุมชนสังคมตลอดถึงผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะครับ
อืม
โดยเราจะมีนโยบายและการให้บริการกับ ชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับห้าด้านหลัก
เจ้า อืม
นะครับ ทั่วโลกจะทำเหมือนกันหมดในสโมสรไลออนส์ ด้านแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของพิทักษ์สายตา
อ๋อ
พิทักษ์สายตานะครับ เป็นการดูแลไม่ว่าจะผ่าตัดต้อกระจก
อื
ไม่ว่า
เออ
ม
จะเป็นแจกแว่นสายตายาวสำหรับผู้สูงอายุ
เจ้า
นะครับ แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเรายังมีโครงการ Sight for Kids นะครับในการดูแลเรื่องสายตาตั้งแต่เด็กๆเยาวชนที่เป็นนักเรียนอยู่นะครับ
อืม
โดยเด็กเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ทราบนะครับ เขาจะไม่มีความรู้ว่าเอ๊ะชั้นสายตาสั้นเป็นยังไง
อ๋
อื
ทำให้เด็กมีปัญหาในการ
ม
อ
เรียนแล้วก็คุณภาพชีวิตต่างๆ
ในการเรียน
อาจจะไป
เจ้า
อืม
เป็นเด็กเกเร จริงๆเด็กทุกคนเขาไม่ได้ต้องการเป็นเด็กเกเรนะครับ เขาต้องการที่จะเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่ง แต่ด้วยสายตาที่เขามองไม่เห็น
อืม
ครูก็อาจจะไม่ได้สนใจมากนัก
เจ้าครู
อ๋อ
นะครับ
ก็อาจจะไม่ได้ฮู้ว่า
บอกได้รู้ว่าเด็กคนนี้
น้อง
เออทำไมไม่ทำการบ้าน
มองไม่ชัด อ๋
อ
อ๋อื
ม
อ
นะครับ ของเราก็จะมีโครงการ Sight for Kids ซึ่งดำเนินการมา
อืม
ยี่สิบ ปีแล้วนะครับไปให้ความรู้กับคุณครูในการพิจารณาหรือว่าตรวจวัดสายตา
เจ้า
อ๋อ
อ๋อ
ในการคัดกรองเบื้องต้น
เพิ่งสังเกตละออน
ว่ามีอาการลักษณะอย่างนี้มีปัญหาเรื่องสายตาไหม
อ๋อ
เจ้า
นะครับ อันนี้คือให้ความรู้กับคุณครูก่อน ครูก็จะคัดกรองมา
อืม
เราก็จะมีนักทัศนมาตรนะครับไปตรวจวัดสายตา
โอ้
นักทัศนมาตรคืออะไร
เจ้า
คือผู้เชี่ยวชาญในการดูแลเรื่องสายตา
เจ้า
โอ้โห
อ๋อดูแลโดยเฉพาะเลย
จือหม้อเหมาะ <laughs> อ๋อ
นักทัศนมาตรนะครับ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เจ้า
อ๋
อ๋อ
นะครับซึ่งต่อไปในอนาคตร้านแว่นทุกร้านจะต้องมีนักทัศนมาตร
อ อื
เจ้า
อืมเหมือนกับเภสัชนะครับ
ม อ๋อเพราะว่ามันก็จะเป็นความรู้เฉพาะทาง
อ๋อ
ใช่ใช่
เพราะแต่ละคนนี่ก็บ่เหมือนกัน
อืม
บ่เหมือนกัน
ในเรื่องของสายตาบางคนแหมข้างหนึ่งเป็นอย่างแหมข้างหนึ่งแหมอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ เมื่อตรวจวัดเด็กๆเรียบร้อยคัดกรองเรียบร้อยแล้วก็ไปตัดแว่นแล้วก็นำไปแจกให้เด็กได้ใช้
อ๋อ อ
ก็จะได้รับประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องสายตา
ืม
อันนี้ก็คือโครงการแรกนะครับที่ทั่วโลกทำอยู่
เจ้า โอ
นะครับ
อ๋อบัใช่
และ
้
เฉพาะบ้านเฮาคือทั่วโลก
สโมสรไลออนส์เราจะทำดำเนินการทั่วโลก
ทั่วโลก เหมือนเหมือนกัน
นะเหมือนเหมือนกัน
อ๋อ
อื
นะครับ
ม
แต่ว่าโครงการ Sight for Kids เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในการช่วยเหลือ
เด็ก
เยาวชนเด็กเนี่ยนะครับเรื่องสายตาแล้วก็เป็นต้นแบบให้สโมสรอื่นๆทั่วโลกนำไปใช้นะครับ
อ๋อ เจ้าและยังจากตีเฮาดูแลเรื่องเนี้ยเจ้าไซฟอคิดติดเรื่องเกี่ยวกับสายตาเนี่ย
ครับ
จากจากสถิติตัวเลขอย่างเงี้ยเหรอออน
ครับ
มีปัญหาเรื่องสายตาหนักก็เจ้า
นักครับนักขนาดเลยป้ีปีหนึ่งเนี่ยเราได้ช่วยตัดแว่นแจกให้กับละอ่อนเนี่ยเป็นหลักหมื่นคนนะครับ
โอ
โอ
ทั่วประเทศ
อื้
<laughs> ทุกสโมสรก็ช่วยกันครับ
ม อ๋อ แล้วคือถึงว่าถ้าถ้าเราออนบ่ได้ตัดแว่นบ่ได้ดูแลเรื่องสายตา
อือฮึ
แล้วก็บ่ฮู้ว่าจะบอกใครเขาก็อาจจะแบบ
ครับ ก็เป็นเด็กเออ
มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นไปเลยเนาะ
ใช่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นเรื่องการเรียน
บ่อยากเฮียนเฮียน
มา
ไม่
บ่ฮู้
เฮียนบ่ฮู้
อยากเรียน
เรื่อง
เรื่องอีเนาะ
หนังสือไม่อยากอ่านหนังสือกลายเป็นเด็กเกเรหรือว่าเด็กมีปัญหาไป
เจ้า
คือนั่งอยู่ในห้องแล้วก็บ่หันอาจารย์สอนที่กระดานก็บ่เห็น
อ๋อ ซ้ำดั้งตังหลังไปแหมเนาะ
<laughs> ถูกต้องครับ
บ่เหินสักอย่าง
เออ
<laughs> ครับ
อ๋อมีปัญหาเกี่ยวพันต่อเนื่อง
อันนี้ก็คือคือเรื่องแรกนะครับที่เราทำเรื่องสำหรับเรื่องที่สองในการให้บริการชุมชนเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องเอ่อสิ่งแวดล้อม
อืม เจ้า
สิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเอ่อปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการคัดแยกขยะเรื่องของการป้องกันพวกสารเคมีตางๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบ้านเฮาฝุ่นละออง
อื่ ม
พี เอ็ม สองจุดห้าเกิด
เจ้า
เจ้า
ปัญหานักขนาดนะครับทางสโมสรไลออนส์เนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนำน้ำดื่มไปช่วยของผู้พิทักษ์ไฟป่าทั้งหลายที่ชาวบ้านชุมชนต่างๆไม่
อืม
เจ้า
ว่าจะเอาอาหารไปช่วยสนับสนุนหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการดับไฟป่านะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสโมสรไลออนส์
อื
เจ้า
เช่นกัน
ม
อ๋อถ้าฮื้อเรานี่ก็คือทั้งวัน
<laughs> โอ้วันหนึ่งก็เล่าไม่จบแล้วครับเพราะว่า
เยอะ
<laughs>
เราภาคภูมิใจในสิ่งที่เราช่วยเหลือสังคมอย่าง
พอทำ
เจ้า
มากแล้วทำงานต่อเนื่องระยะยาวนานมาหลายสิบปีนะครับแต่ละ
อืม เจ้า
อืม
สโมสร
เจ้า
เจ้า
และยังสโมสรไลออนภาคก็คือเฮาก็จะมีการแบ่งเป็นภาคภาคอีตัวก็เจ้า
ครับประเทศไทยเนี่ยเราจะเป็นภาคสามหนึ่งศูนย์ประเทศไทยเป็นภาครวมนะครับ
อ๋อสามหนึ่งศูนย์นี่คือเป็นเหมือนตัวเลขของ
อ๋อก็คือรวมหมดเลยกะเจ้า
ทาง
ประเทศไทย
ทางประเทศไทยจะเป็นโค้ดของประเทศไทยจากสากลของเราคือสามหนึ่งศูนย์แล้วก็แบ่งเป็นหกภาคในการบริการ
อ๋อ
อ๋
สาม
เจ้า
อ
หนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ก็คือที่ผมเป็นผู้ว่าการภาคเป็นผู้นำอยู่
เจ้า
นะครับ
เจ้า
ก็คือตั้งแต่กรุงเทพมาถึงภาคเหนือ
อ๋อ
ถ้านับง่ายๆอู้ง่ายๆก็คือพหลโยธินฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งตะวันตก
โห
โอ
อันนี้คือ
้
เอ หนึ่ง
อ๋อ
ถ้า เอ สอง ก็เป็นภาคเหนือฝั่งขวาของพหลโยธิน
อ๋อแบ่งฝาก
อืม
แบ่ง
ถนน
สอง
แบ่งภาคถนนเป็นจังหวัดนะครับอย่าง
โอ้โฮ
เอ หนึ่ง ก็ประกอบด้วยกรุงเทพบางส่วน
อ๋อ
ขึ้นมาที่จังหวัดนนทบุรี
อื
อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทขึ้นมาถึงจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรตาก
ม โห อืม
ลำพูนเชียงใหม่ลำปาง
โอ้โห
โอ้รวมอี้เลย
ตอนแรก
แม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ
ตอนแรกคิดว่าจะไปเป็นภาคเหนืออย่างนี้เนาะ
ตอนแรกนี่เข้าใจ แม่นแม่นเจ้า
อ๋อตั้งแต่กรุงเทพบางส่วนมาเป็น
ไม่ใช่ภาคเหนือครับก็คือเป็นภาคมาใช่ตั้งแต่
อ๋อ
ซึ่งผมก็จะต้องดูแลให้การบริการอยู่หรือว่าดูแลให้การสนับสนุนสโมสรต่างๆของ
โอ้
เจ้า
ภาคสามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง อยู่ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สี่สิบเจ็ดสโมสร
โอ้โฮ นักขนาด
ครับมีสมาชิกอยู่ในภาคเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน คน
อื
โอ้โฮ
นะครับสี่สิบเจ็ดสโมสร
ม
หนึ่งพันคน
ดูแลเยอะเลยนะเจ้า
นิดเดียวครับเพราะว่าสมาชิกของไลออนทั่วโลกมีถึงหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับ
นักแต๊ๆเลยนะเจ้า
โอ้
สมาชิกต่างๆเป็นจิตอาสานะครับ ไม่มีเงินเดือน
เจ้า
อืม
ทำให้ด้วย
อ๋อ
มาด้วยใจ
นะด้วยใจเจ้า
ใจมาด้วยใจ
สมมุติว่าพื้นที่นี้ของเขาประสบปัญหาไอ้เจ้า แล้วคืออยากให้สโมสรมาช่วยเหลือ
ครับ
มีช่องทางการติดต่ออย่างไรพ้องเจ้า
โอ้ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสโมสรในพื้นที่ได้นะครับ ถ้าเอ่อองค์กรหน่วยงานชุมชนไหนต้องการสิ่งใดเนี่ยก็มาติดต่อสโมสรในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นสโมสรไลออนเชียงใหม่ ก็จะมีอยู่ตั้งเป็นสิบกว่าเกือบยี่สิบสโมสรนะครับ
อืม
เจ้า
หรือว่าสามารถติดต่อทางเว็บไซต์ของ Lions สากลได้นะครับ Lions Club
อืม เจ้า
สามหนึ่งศูนย์ org
คือที่แต่ละจังหวัดก็จะมีสำนักงานของสโมสรไลออนจังหวัด
ครับ ก็จะมีสโม เอ่อจะไม่ได้เป็นสโมสรทุกจังหวัดก็จะจะมีสโมสรซึ่งดูแลในพื้นที่อยู่นะครับ
ทุกจังหวัด อ๋อ
อ๋อ
แต่มีทุกจังหวัดมันก็เจ้า
ก็จะมี จะจะมีทุกจังหวัดมีทุกจังหวัดครับ
อืม
อ๋อ เบื้องต้นเฮาไปตีจังหวัดของเฮาก่อนได้เลย
ครับ
แล้วการเป็นสมาชิกเจ้าท่านผู้ว่าการ
หรือ ครับ
อยากจะมารวมเป็นสมาชิก อยากจะเพิ่มจำนวน หนึ่งพัน คนนั่นคือนักขึ้นแหมสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
เฮาสามารถสมัครได้ หรือว่ามีวิธีการขั้นตอนจะไรเจ้า
ก็ต้องได้รับ เอ่อต้องได้รับการเชิญจากสโมสรนะ
อ๋
โอ
ครับ
้
อ
โดยมีสมาชิกในสโมสรนั้นนะเป็นผู้แนะนำนะครับ แนะนำว่าเออบุคคลนี้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีจิตอาสา
อืม
มีต้องการให้ชุมชนเหมือนกับพวกเรา แล้วก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ
เจ้า
ครับ
อ๋อ
อ๋
ก็ต้องดู
ก็
อ
ก่อนว่าคุณภาพ
ก็นำส่วนเกิน
อืม
ผ่านก่อน
ของชีวิตมาร่วมกันสโมสรก็พิจารณาแล้วก็รับสมาชิกเหล่านั้นเข้ามาเป็นสมาชิก
เจ้า เจ้า
ร่วมร่วมมือกันครับ
เจ้า เพื่อเพื่อท่านสมาชิกบ่เห็นเฮาไปเสนอตัวได้ก็เจ้า
เอ่อไปเสนอตัว
<laughs> อยากจะช่วย อยากจะทำ ทำมาแล้วนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
พอจะพิจารณาก็เจ้า
ก็ ก็ก็สามารถที่จะไปทำความรู้จักกันก่อนนะ
อ่า อ่า
อื
ครับ ว่าเราก็ทำความดีเยอะเนาะ
ม
อ่าอ่าอ่า
ได้ออกไปช่วยเหลือชุมชนเนี่ยเราได้พบหรือว่ามาพบกับผมนะครับ
อืม
ผมก็ยินดีต้อนรับแล้วก็มาพูดคุยกันมาเรียนรู้ความเป็นไลออนส์ก่อน เพราะว่าเราจะเข้าไปอยู่องค์กรไหน เราต้องรับรู้ว่ามีประเพณียังไงมาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
เจ้า อืม อ่า
นะครับนะแล้วก็ออกไปช่วยเหลือชุมชนเราปฏิบัติหน้าที่อย่างไร
เนาะ
แล้วก็จะต้องมีความรับผิดชอบ
เจ้า อืม
ของการเป็นไลออนเป็นสมาชิกไลออนมีความรับผิดชอบอะไรบ้าง
เจ้า
เพราะ
เจ้า
เล่าสู่กันฟังก่อน
ถือว่า ต้องเล่าสู่กันฟังก่อน ถ้ายอมรับกันได้ทั้งสองฝ่าย เราก็อยู่ร่วมกัน และก็อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขด้วยระยะเวลายาวนาน
โอ
ครับ
เจ้า คือ้ถ้าได้เข้ามาเป็นสมาชิกมาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วอยู่ยาว
ครับ ใช่ใช่
ผูกพันกันด้วยใจ
ใช่ใช่
ย่างกันไปเมินๆยาวๆ
เพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนนะครับ ไม่มีผลประโยชน์
เจ้า
ไม่มีรายได้อะไรตรงนั้น
ถ้าจะมาหวังอะไรอย่างจังเฮาเอะบะหมี่
มันต้องด้วยใจแต๊ๆเลย
เอ
บ่มีเรา
นะเจ้าเออ
อ
ทำช่วยเหลือชุมชนแล้วเรามอบในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเรามีความสุขนะครับ เราได้แต่ความสุขเราได้บุญได้กุศล
เจ้า อ๋อ
ต่างๆ ตรงนั้นคือ ความเป็นจิตอาสาของไลออนส์ครับ
เจ้าอย่างที่ท่านผู้ว่าการได้เล่าว่ายังมันทั่วโลกเลย
เจ้า
ครับ
อ่าด้วยภารกิจอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนเหมือนกันแต่อย่างของแต่ละประเทศ
ครับ ครับ
ก็จะต่างกันแตกต่างกันไปแห่มก็เจ้าแล้วแต่ประเทศนั้น
ก็จะก็จะมีจะมี มีเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศนั้นๆ
อืม
อย่างของประเทศไทยเนี่ยเราก็ยังได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ให้ทำโครงการสารานุกรมไทย
ๆอ
นะครับ
ืม
อืม
ซึ่งก็ได้มาออกรายการต่างๆของ เอ็น บี ที อยู่หลายครั้งนะครับ
เจ้า
เราจะจัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยต่างๆตรงนี้ แล้วก็แจกหนังสือฉบับพระราชทานให้กับโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในชนบท อันนี้ที่
อืม
อ๋อ
เรารับสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ เป็นพระราช
เจ้า
พระราชประสงค์ เราชาวไลออนทั้งหลายก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักภักดีครับ
อืม เจ้าอันเนี้ยก็คือจะเป็นความต่างที่ประเทศอื่น
อืม เจ้า
ประเทศอื่นบ่มีครับ
บ่มี
อืม
<laughs>
อันนี้
เป็นเอกลักษณ์ของ
ประเทศอื่นบ่มี
ครับ
ประเทศไทยเราเลย
มีแต่มีตีเฮาแล้วก็แบบ
มีที่เฮา
แข่งต่อเนื่องทุกๆปีทุกๆปีเฮามีแจ
ใช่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 
ดีมาก
อืม
ครับ
สารสารานุกรมดีมากเจ้าหล่อทันเหตุการณ์เนาะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ประโยชน์กับละอ่อนครับ
ได้ได้ประโยชน์แต่แต่สำหรับละออนตั้งจังหวัดละออนทางไกลนึงเปิ้นก็ทันทันโลก
ใช่ใช่
ทันทันสมัยตัวหนังสือสารานุกรมเลย
ครับ ครับ
นะเจ้าภารกิจเยอะมากเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะมากเลยครับ ครับ
<laughs> ในแต่ละปีปีปีที่มีการทำภารกิจขึ้นมา
ครับ
มีภารกิจในกิจกรรมในที่เฮาย่าฮื้อชุมชนย่าฮื้อสังคมและเฮาประทับอกประทับใจอยากจะเล่าให้หมู่เฮาได้ฟังวันนี้เจ้า
ครับ อ๋อครับเอ่อสิ่งที่ประทับใจเนี่ยนะครับที่ผมเป็นผู้ว่าการภาคเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆจะหมดปีบริหารในอีกสองวันนี้แล้วเนาะ
ฮ
เนา
สิ้นเดือน
ะ
ะ
สามสิบเนี่ยนะครับก็จะหมดปีบริหารก็จะมีผู้นำรุ่นต่อไปขึ้นมาตลอดทั้งปีบริหารเนี่ยผมก็ประทับใจกับทุกสโมสรนะครับแต่ที่ประทับใจที่สุดและเป็นภารกิจที่ผู้ว่าการภาคเนี่ยได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธิไลออนสากลได้มาเยือนจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า อ๋อ
เมื่อวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ เราก็ให้การต้อนรับโดยการจัดงาน Thai Night Gala Dinner นะครับ และ
อืม
ระดมเงินบริจาคเพื่อมูลนิธิไลออนสากล
เจ้า
ได้จำนวนนักถึง ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ
โอ
ครับ
้
แล้วถามว่าให้กับมูลนิธิ ห้าแสนหกหมื่น บาท แล้วเราได้ผลตอบแทนอะไรบ้างครับ เราก็พาท่านประธานมูลนิธินะครับ ไปทำกิจกรรมซึ่งท่านได้อนุมัติไว้นะครับ ก็คือเครื่องฟอกอากาศและกำจัดเชื้อโรค
อ๋อ เจ้า
ห้องฉุกเฉินนะครับสำหรับห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเสมิง
อ
อืม
ืม
มูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
อืมนี่เลยนะเจ้า
นะครับ อ่า
อ๋อเป็นภาพ
อันนี้ก็จะให้ประโยชน์กับผู้ป่วยและก็บุคลากรทางการแพทย์ หลังจาก ประสบปัญหาเรื่องโควิดมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการติดต่อ เอ่อทางเชื้อโรคต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะผู้ป่วยเข้ามา
อืม
ก็จะอาจจะแพร่เชื้อซึ่งกันและกันได้ในห้องฉุกเฉินเหล่านั้น เพราะไม่มีเวลาในการคัดกรอง ครับ
อื
ก็อันนี้ก็คือหนึ่งสิ่งที่ประทับใจแล้วก็มีมูลค่าสูงนะครับโดย
ม นี่ท่านนี่เลยนะเจ้า
ใช่ครับ อันนี้คือท่าน
อ๋อท่านมาจากประเทศไหนนะเจ้า
ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นท่านเป็นประธานมูลนิธิไลออนสากลก็คือท่านไลออนดักลาสเอ็กอเลสซานเดอร์นะครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อันนี้ท่านขึ้นไป ออมอบ เครื่องมือแพทย์ก็คือเครื่องฟอกอากาศนะครับที่โรงพยาบาลเสมิงเมื่อวันที่
เครื่องฟอกอากาศ
สิบเอ็ด
อื
ที่ผ่านมาครับ
ม
สิบเอ็ด มิถุนา
เจ้าถือว่าเป็นประโยชน์ขนาดเลย
จ้ะ ถือว่าเป็นประโยชน์ขนาดครับ
สุดๆเลยนะเจ้า
ใช่ครับ เพราะว่าทุกคนในอำเภอเสมิงเนี่ยนะถือว่าเป็นอำเภอชายขอบแล้วเนาะ
เจ้า
อำเภอที่จะต้องขึ้นเขาไป
เจ้า
การที่จะมารักษาพยาบาลเนี่ยอาจจะระบบสาธารณสุขอาจจะไม่ไม่ดียิ่ง แล้วก็ห้องฉุกเฉินห้องนี้เป็นต้นแบบนะครับที่ว่าเป็นห้องแรกๆที่มีเครื่องฟอกอากาศและกำจัดเชื้อโรค
เจ้า อืม
อื
ครับ
อืมเดี๋ยวเป็นต้นแบบต่อไปเจ้า
ม
ใช่เป็นต้นแบบให้กับ
ถ้ามีโอกาสอาจจะได้ อาจจะได้หมอบฮือตีอื่น แหม <laughs> อาจจะได้หมอบฮือตีอื่นแหมเจ้าถ้ามีโอกาสนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดนะเจ้า
<laughs> ครับ ใช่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  อันหนึ่งจุดครับ แล้วก็ที่ท่านมาแล้วก็ได้มอบโครงการให้อีกหนึ่งโครงการนะครับ
เจ้า
ซึ่งเป็นโครงการรถ ambulance รถพยาบาลฉุกเฉินนะครับ
อืม โอ้โห
เจ้า
แล้วก็พร้อมเครื่องมือเต็มรูปแบบเลยครับ ภายในรถนั้น
เจ้า
อืมเจ้าหันนี้เลย
คันนี้นะเจ้าเนาะ
อ่าใช่ครับคันนี้เนี่ยนะครับอันนี้เพิ่งจะมอบมอบตะวานะครับ
โห โอ้โหสดสดร้อนร้อน
โอ้โฮ <chuckles>
สดสดร้อนๆเลยนะครับ
<laughs>
ที่ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมนะครับ
เจ้า เจ้า
ถ้าทุกคนรู้ก็โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดพระนอนขอนตาล
เจ้า
เจ้า
ครับ
โอ
ครับ อัน้นี้ก็ท่านอนุมัติโครงการนี้ไว้มูลค่าสองล้านห้าแสนบาท
โอ้โห
นะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
อืม
พวกเราชาวไลออนสมาชิกไลออนบริจาคให้กับมูลนิธิไลออนสากล ในปีนี้ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งล้านบาท
เจ้า
แต่ว่าเราได้ผลประโยชน์ตอบแทนมาจากมูลนิธิ
อืม
แอล ซี เอฟ ก็คือไลออนสากลเนี่ยนะครับ ช่วยสนับสนุนโครงการมาเนี่ยในปีนี้นี่ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ล่ะ ล้านสอง สองล้านห้า
โอ้โหเยอะอ่ะ
โอ้โฮ <chuckles>
สามสี่ล้านบาทนะครับ
อ๋อส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเงินตีทั้งเหมือน สโมสรใหญ่
เอ่ออย่างนี้ครับรายได้ของเอ่อ
เปิ่นฮื้อเปิ่นฮื้อค่ะ
แอล ซี เอฟ เนี่ยถามว่างบประมาณมาจากไหน
เจ้า เจ้า
ก็มาจากสมาชิกไลออนทุกสโมสรทั่วโลกเนี่ยนะครับ
เจ้า
บริจาคเงินช่วยเหลือไป
สมทบกันเข้าไ
สมทบกัน
อืม
ป
เข้าไปนะครับ แล้วปีปีหนึ่งเนี่ยทาง เอ่อมูลนิธิไลออนสากลก็ช่วยมายังสโมสรที่ขอความช่วยเหลือไป
อ
เจ้า
ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่มีมูลค่าสูง
ืม
ซึ่งสโมสรไม่อาจที่จะทำโดยลำพัง
อ๋อ
อ๋อ
ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนจากมูลนิธิ แอล ซี เอฟ ครับ
เจ้าถ้าเป็นภารกิจที่เราสามารถดำเนินการได้จัดการเองได้เราก็ดำเนินการในภาคของเราได้เลย
เจ้า
ใช่ครับเราก็
ในประเทศของเราได้เลยแต่ถ้ามันเป็นแบบใหญ่ๆเกินกำลัง
อ่าใช่ก็คือหลักๆอย่างที่ผมบอก เกินกำลัง
เราก็ส่งไปให้
ถูกครับ
ส่วนกลางหน่วยใหญ่เป็นพิจารณาแล้วเปิ่นก็จัดสรร
ครับ พิจารณาแล้วก็อนุมัติงบประมาณมาเราก็มาจัดดำเนินการจัดทำตรงนี้อย่างที่รถพยาบาลเนี่ยนะครับถือว่าได้
งบ เจ้าอุ้ยต่อชีวิตเลยนะเจ้า
ได้ประโยชน์อย่างสูงนะครับเพราะว่าศูนย์มะเร็งแห่งนี้เนี่ยไม่มีรถ
เจ้า
ambulance
อืม
นะครับถึงเวลาคนไข้จะต้องไปรักษาที่
เหมือนแบบส่งต่ออืม
โรงพยาบาลนครพิงค์
เจ้า
มาที่มหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องรอรถพยาบาลจากโรงพยาบาลนครพิงค์ไปรับ
มารับอ๋อ
ก็ต้องรวมๆกันห้าคนสิบคนแล้วก็ส่งไปทีคนเป็นมะเร็งก็ฮู้เนาะว่ามันเครียดเครียด
เจ้า
อืม
มานั่งรอเมื่อใดรถจะมาเมื่อใดจะได้รักษา
เครียด เออ เพิ่มความเครียดเข้าไปแหม
มันเครียดมากอะนะครับ
อันนี้เรามีเป็นของตัวเอง
เจ้า
มีของตัวเองเพื่อใช้ใน
อืม
<laughs>
กิจการตรงนี้โดยเฉพาะนะครับ
เจ้า
เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับศูนย์มะเร็งแห่งนี้นะครับอันนี้ก็คือเฉพาะในภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ที่เราได้รับความกรุณาจาก
อืม
มูลนิธินะครับในการช่วยเหลือแล้วก็ให้คุณค่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับ
เจ้า
โอ้โ
ชุมชน
อืม
หเนี่ยเจ้าศูนย์มะเร็งนะโรงพยาบาล
ครับ
ติด
นครพิงค์
ล้นเลยเนาะ
จ้ะ
เนาะอุ้ยมูลนิธิหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเพื่อการกุศล
มูครับมูลนิธิหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเพื่อการกุศลคือมูลนิธิของพระอาจารย์ขาวที่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระนอนขอนตาล
อ๋
นะครับ
อ๋อ
อ
โดยเป็นมูลนิธิที่อุปถัมภ์ศูนย์มะเร็งแห่งนี้ท่านก็จะจัดสร้างซื้อที่ดินแล้วก็จัดสร้าง
เจ้า
แล้วก็มอบให้กับสาธารณสุขนะครับ
อืม
เจ้า
โดยทำเป็นศูนย์มะเร็งแห่งนี้นะครับ
เจ้า
อ๋อ
และท่านก็ยังมีโครงการต่อเนื่องอีกที่จะเป็นศูนย์มะเร็งนานาชาติมูลค่า
<laughs>
หนึ่งพันสองร้อยล้าน
โอ้
ท่านก็เป็นหนึ่งในนักจิตอาสานะครับเราเห็น
เจ้า
เจ้า
ประโยชน์แล้วก็ท่านได้ทำประโยชน์นี้ให้กับสังคม
เจ้า
ครับ
อืม
เห็นเห็นมาโดยตลอดเนาะคือทุกคนก็เห็นว่าอย่างพระอาจารย์เอเปิลเนี่ยทุกคนพอมีโครงการอย่างทุกคนก็ช่วย
ก็เลยร่วมมือกันใช่ ช่วยกันครับ
อ่ารวมด้วยช่วยกันอันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ใช่แม้แต่มูล
หนึ่งในนั้น
มูลนิธิไลออนสากลซึ่งเป็นองค์กรการกุศลนะครับเราก็ให้ความช่วยเหลือถือว่าเป็นพันธมิตรในการให้ความช่วยเหลือสังคมครับ
เจ้า
โอ
เจ้า
้
ท่านผู้ว่าการบอกว่าแหมสองวันหมดวาระ
ดี ๆเลย
ครับ
แล้ววาระหนึ่งของตีดำรงตำแหน่งนี่ยาวนานจะใดเจ้า
เอ่อหนึ่งปีครับหนึ่งปีการเงินีตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบมิถุนาของปีถัดไป
อ๋อหนึ่งป เจ้า
อ๋
ครับ
อืมดำเนินอ๋อมีช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อ
ใช่
ปี
เออหมวกสวมไม่นานแล้วครับแล้วมันก็เป็นถึงเวลาก็ใกล้ถอดหมวกเราก็ให้รุ่นน้องรุ่นใหม่ๆขึ้นพัฒนาขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรนะ
เจ้า
เจ้า
ครับในการช่วยเหลือทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งตนเองบุคลิกภาพ หรือว่ามีโอกาสในการช่วยเหลือสังคมมากขึ้นนะ
เจ้า
เจ้า อ่าได้เจ้าเดี๋ยวก็จะมีโครงการจีอี้ของไลออนต่อเนื่องต่อไป
ถูกครับ
ทุกเดือนทุกปี
อืม
ครับ
มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ก็จะมีตลอดทุกเดือนครับ ทุกสโมสรก็มีความพร้อมในการทำกิจกรรมอยู่แล้วในการช่วยเหลือสังคมจ้ะ
อืม
เจ้ามีการไปเยี่ยมชุมชนที่ก็แบบมีปัญหาอีทุกเดือนอีเลยก็เจ้า
เจ้า
ก็ก็อยู่ที่สโมสรนะครับเอ่ออาจจะไปช่วยเหลือเรื่องของเอ่อการเป็นมะเร็งในเด็กนะครับ ไปให้ความรู้ไปช่วยเอ่องบประมาณในการรักษา เพราะว่าคนเป็นมะเร็งเนาะอย่างละอ่อนเป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะต้องไปใช้เครื่องมือที่กรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าที่พักนะครับ มันเป็นปัญหาทั้งนั้น ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ไม่มีเงินมากพอที่จะเข้าไปรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่จะต้องจ่ายเงินเยอะๆได้นะครับ ก็น่าสงสารนะครับ เด็กๆบางคนเป็นทาลัสซีเมีย หรือว่าเป็นมะเร็งไขสันหลังอะไรพวกนี้ต้องรักษาแบบยาวนานใช้งบประมาณสูง
อืม
ก็สโมสรไลออนก็อาจจะเข้าไปช่วยสนับสนุนเรื่องงบประมาณ หรือว่าให้ไปให้ความรู้กับเด็กๆในการบริโภคอาหารที่มีคุณค่า มีโภชนาการที่ถูกต้องไม่ไปรับอาหารที่เป็นสารเคมีตกค้างเนี่ยครับซึ่งมันเป็นต้นกำเนิดของการเป็นมะเร็งนะครับ ซึ่ง
เจ้า
เราอยู่กันอย่างนี้อาจจะไม่ไม่รู้นะว่าละอ่อนมีปัญหาเรื่องโรคมะเร็งนักขนาดไหน
เจ้าเสียงขนาดไหนเนาะ
ถ้าเข้าไปดูในโรงพยาบาลนะครับ เราจะเห็นว่าละอ่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเป็นโรคมะเร็งสูงมาก
อืม
ซึ่งนั่นคือ บุคลากรในอนาคตของประเทศชาตินะครับเราก็ต้องไปให้ความช่วยเหลือดูแลให้ความรู้ป้องกันครับ
เจ้า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหน้าที่ของพวกเราชาวไลออนส์ครับ
เจ้า เจ้า
เจ้าโอ้
คุณผู้ชมเช่าเจอว่าวันนี้ตีเฮาได้มานั่งอู้จากกันเนอกจะย่าให้คุณผู้ชมได้ฮู้จักทางสโมสรไลออนสากล สโมสรไลออน
สากล
สากล
ภาค
ภาคสามหนึ่งศูนย์เอ็นหนึ่ง
ภาค สามหนึ่งศูนย์เอ หนึ่งเอ่อได้ฮู้จักนาคืนเจ้าว่าเป็นองค์กรการกุศล
ครับ ครับ
ทำไปโดยบ่หวังสิ่งตอบแทนทำด้วยใจแต้ๆเลย
ครับ
และมีกิจกรรมติยะฮือหมู่เฮาอย่างแท้จริง
ครับ
ท้ายนี้ท่านผู้ว่าการมีอะไรอย่างอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเชิญได้เลยนะจ๊ะ
ครับ ก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางชุมชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับ ประสบความเดือดร้อนหรือว่าขาดโอกาสความช่วยเหลือ ก็ติดต่อมาผ่านสโมสรไลออนส์ในพื้นที่ หรือว่าติดต่อผ่านเว็บไซต์ของ Lions Club สามหนึ่งศูนย์ ดอท โอ อาร์ จี หรือว่าติดต่อไปที่สำนักงานภาค ซึ่งจะมีสำนักงานตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ เราก็จะส่งต่อให้กับสโมสรต่างๆ ในการช่วยเหลือ แล้วก็เข้าไปดูว่าท่านประสบปัญหาตรงนั้นจริงไหม มีอะไรสิ่งใดที่ทาง Lions สามารถช่วยเหลือได้นะครับ เพราะเราจะมี สโลแกนของเราว่า We Serve ก็คือให้บริการ มีความต้องการที่ไหนมี Lions อยู่ที่นั่น นะครับ
อืม
ที่ใดมีความต้องการที่นั่นมี Lions
เจ้าอ่ะวันนี้ยังฮือได้ฮู้แล้วว่ามีแหบหนึ่งองค์กรติอยู่เคียงข้างหมู่เฮา
ครับ
มาโดยตลอดและก็เชื่อว่าจะเคียงข้างตลอดไป
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าท่านไลออนวิสุทธิมานั่งอุจจากกับเฮาเจ้าขอบพระคุณเจ้า
ครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณครับ
เจ้าหรือว่ามีอย่างอยากให้หมู่เฮาได้เจอประชาสัมพันธ์ยินดีเช่นเดียวกันนะเจ้า
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ แล้วก็ เอ็น บี ที ภาคเหนือนะครับ
เจ้
ที่ให้
เจ้า
า
โอกาสพวกเราชาวไลออนส์ได้มาแนะนำองค์กร แล้วก็ present เรื่องกิจกรรมต่างๆในการช่วยเหลือชุมชนนะครับ
เจ้ายินดีนักๆเจ้า
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณครับ
เจ้า
เจ้า เดี๋ยวช่วงนี้ยักกันกำเมียวนะเจ้าติดตามช่วงท้ายรายการของเจ้านี้ที่ภาคเหนือในช่วงหน้าเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ที่ภาคเหนือ